ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณพี่มีน
สวัสดีครับน้องฝ้ายเอ๊ะวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
แนะนำหนังสือชั้นระดับป สอง ค่ะ
อ่าวันนี้น้องฝ้ายนะครับก็จะมาแนะนำหนังสือในระดับป สอง นะครับเอ๊ะแล้วมีหนังสือเล่มไหนบ้างครับ
หนึ่ง ขาวผ่องจอมตะกะค่ะ
อ่าอย่างนี้นะครับ
สอง ผ้าห่มวิเศษของนิ้งหน่องค่ะ
อ่าหนังสือจะเป็นหน้าลักษณะแบบนี้นะครับผม
สาม ราพันเซลผมยาวสระผมด้วยนะ
อืมพี่มินชอบเลยเล่มนี้
สี่ นิทานชาดกค่ะ
อืมนิทานนิทานชาดกนะครับ
ห้า สำเนียงเสียงสัตว์ค่ะ หก อีกกี่คืนจะถึงวันเกิดของหนู
แต่วันเกิดพี่มินผ่านไปแล้วเนาะโอเคแล้วที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้น้องฝ้ายเนี่ยชอบเล่มไหนมากที่สุดครับ
ชอบเล่นขาวผ่องจอมตะกะค่ะ
อ๋อเล่มนี้ได้ใช่ไหมเล่มนี้ใช่ไหมโอเคแล้วทำไมถึงชอบเล่มนี้ครับ
เพราะว่าเขาสอนว่าให้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีค่ะ
อืมแล้วในหนังสือเนี่ยมีเรื่องราวอะไรบ้าง
ขาวผ่องเนี่ยเขาอะอยากตัวใหญ่เหมือนคนอื่นค่ะ
อยากตัวใหญ่ อ๋อทำไมอ่ะเขาของตัวเล็กเหรอครับอืม
แล้วเขาก็เริ่มกินเยอะขึ้นค่ะ
กินอะไรเยอะขึ้นครับ
กินหญ้าค่ะ
กินหญ้าเยอะขึ้นแล้วก็เสร็จทีนี้ร่างกายของเขาก็
ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่มากขึ้น อืมจากอ่าเล่มนี้แล้วแล้วยังชอบเล่มไหนอีกบ้างครับ
เล่มนี้ค่ะ
อ่าชื่อเล่มอะไรครับ
ราพันเซลผมยาวสระผมด้วยนะ
อ่าโอเค ทำไมถึงชอบเล่มนี้
เพราะว่าเขาสอนให้สระผมจะได้ผมหอมค่ะ
อ่าได้ผมหอมแล้วน้องฝ้ายล่ะสระผมไหมสระทุกวันเนาะ โอเค อ่านะครับถ้าเด็กนักเรียนนะครับที่สนใจที่จะมาอ่านหนังสือนะครับสามารถมาอ่านได้ที่ห้องสมุดโรงเรียนวรพัฒน์แห่งนี้นะครับจะมีหนังสือหลายอย่างหลายแบบแล้วก็น่าอ่านมากเลยนะครับใช่ไหมครับน้องฝ้าย
ใช่ค่ะ
ใช่เลยนะครับแล้วก็น้องฝ้ายเนี่ยเอ่อเวลาว่างน้องฝ้ายไปทำอะไรครับ
อ่านหนังสือที่ห้องสมุด
อ่านหนังอ๋ออ่านหนังสือที่ห้องสมุดนะครับห้องสมุดของเรานะครับเป็นห้องสมุดที่แบบน่าอ่านน่านั่งมากเลยนะครับก็นักเรียนคนไหนนะครับที่อยากจะยืมมายืมได้นะครับที่ห้องสมุดโรงเรียนวรพัฒน์ของเรานะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย